ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องจักรที่มีพลังและเป็นที่รู้จักมากที่สุดในวงการเครื่องจักรก่อสร้าง รถดัมเปอร์ Caterpillar เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรถบรรทุกหนัก หรือแค่สงสัยเกี่ยวกับความสามารถของเจ้าเครื่องนี้ วันนี้เรามีรีวิวที่จะครอบคลุมทั้งภายนอก ภายในประสิทธิภาพและราคาของมันมาให้ทุกคนได้รับชมกัน เริ่มต้นกันที่ภายนอกของ Caterpillar เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า กันก่อนเลยก่อนอื่นต้องบอกว่ามันใหญ่มาก รถดัมเปอร์รุ่นนี้ยังคงรักษาความเป็นหนึ่งในรถบรรทุกที่ใหญ่ที่สุดในโลก โดยเฉพาะรุ่นนี้ที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อการขุดเหมืองและงานหนักต่างๆ ตัวโครงสร้างรถทำจากเหล็กกล้าแข็งแรง เพื่อความทนทานและการป้องกันการสึกหรอในสภาพแวดล้อมที่มีความท้าทาย เช่นการทำงานในเหมือง การออกแบบดูเรียบง่ายแต่ดูทรงพลัง รถดัมเปอร์คันนี้มีความสูงประมาณ สิบห้า ฟุตยาว ยี่สิบเก้า ฟุต และกว้างประมาณ สิบหก ฟุต ซึ่งถ้าพูดถึงสัดส่วนก็พอจะบอกได้ว่ามันสูงกว่าบ้านสองชั้นเลยทีเดียว โดยเฉพาะล้อขนาดใหญ่ที่แต่ละเส้นมีความสูงถึง แปด ฟุต เพื่อรองรับน้ำหนักมหาศาลและให้ความมั่นคงขณะใช้งานในพื้นที่ที่ไม่มั่นคง เมื่อคุณเห็นรถคันนี้ในไซต์งาน จะสัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งที่มันมี รถดัมเปอร์รุ่นนี้ยังติดตั้งไฟเลดขนาดใหญ่เพื่อเพิ่มความสว่างในการทำงานในสภาพแสงน้อยความสวยงามของมันอาจจะไม่เหมือนรถหรู แต่สิ่งที่สำคัญจริงๆ คือฟังก์ชันการใช้งานที่ทำได้ดีเยี่ยม ภายในรถดัมเปอร์ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า ก็ไม่แพ้กันเริ่มต้นจากห้องโดยสารที่ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและความปลอดภัยของคนขับภายใต้สภาพแวดล้อมที่โหดร้าย โดยที่ห้องโดยสารค่อนข้างกว้างขวาง เพื่อให้คนขับสามารถทำงานได้ตลอดวันโดยไม่รู้สึกอึดอัด ที่นั่งถูกออกแบบให้ปรับได้ตามความสะดวกเพื่อให้ผู้ขับขี่สามารถนั่งได้อย่างสบายแม้จะทำงานหนักเป็นเวลานาน ที่นั่งมีคุณสมบัติปรับอุณหภูมิได้ มีฟังก์ชันทำความร้อนเพื่อให้ความอบอุ่นในสภาพอากาศหนาวเย็น นอกจากนี้ห้องโดยสารยังมีการปรับอากาศเต็มรูปแบบ เพื่อให้คนขับไม่ต้องทนกับฝุ่นและอุณหภูมิที่สูงในไซต์งานอีกด้วย สำหรับความปลอดภัยระบบกล้องและเซ็นเซอร์ต่างๆที่ติดตั้งรอบตัวรถทำให้คนขับสามารถมองเห็นภาพรอบทิศทางได้อย่างชัดเจนผ่านจอแสดงผลภายในห้องโดยสาร ส่วนขององค์การขับเคลื่อนและประสิทธิภาพของ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า นั้นต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยเพราะมันขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบ สูบที่ให้พลังประมาณ สี่พัน แรงม้า ซึ่งพลังงานมหาศาลนี้ช่วยให้รถสามารถบรรทุกน้ำหนักได้มากถึง สี่ร้อย ตัน ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าทึ่งสำหรับรถบรรทุกประเภทนี้ เครื่องยนต์นี้ทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อนดีเซลไฟฟ้า โดยมีกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่ส่งพลังไปยังมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งทำให้ เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด มีประสิทธิภาพสูงแม้ว่าจะเป็นรถบรรทุกที่มีน้ำหนักมากกว่าหลายร้อยตัน แต่มันยังสามารถปีนเขาชันหรือวิ่งผ่านภูมิประเทศที่ขรุขระได้อย่างไม่มีปัญหา ระบบกันสะเทือนถูกออกแบบมาให้มีความเสถียรเพื่อให้การขับขี่ราบรื่น แม้จะมีการบรรทุกของหนัก สำหรับความเร็ว เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด อาจไม่ได้ถูกออกแบบมาให้วิ่งเร็ว แต่ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมง ถือว่าเร็วพอสมควรสำหรับรถบรรทุกที่มีน้ำหนักมากขนาดนี้ แม้จะไม่ได้เร็วเหมือนรถสปอร์ต แต่มันก็เพียงพอต่อการใช้งานในไซต์งานที่มีขนาดใหญ่ ส่วนเรื่องประหยัดน้ำมันรอเรือถอถุง เจ็ดเก้าเจ็ด อาจไม่ใช่รถที่ประหยัดน้ำมันที่สุด เพราะมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อความแข็งแกร่งและประสิทธิภาพ ไม่ใช่เพื่อประหยัดเชื้อเพลิงแต่ก็มีถังน้ำมันขนาดใหญ่พอที่จะทำให้มันทำงานได้เป็นระยะเวลานานๆ สุดท้ายแล้วเรามาพูดถึงราคาของมันกันบ้าง สองพันยี่สิบห้า Caterpillar เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด Dumper มีราคาประมาณ หก ล้านถึง เจ็ด ล้านดอลลาร์อเมริกา ซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงมาก แต่ต้องเข้าใจว่าราคานี้สะท้อนถึงความสามารถของเครื่องที่สามารถบรรทุกของหนักและทำงานในสภาพที่ยากลำบากได้ ถ้าคุณต้องการเครื่องจักรที่มีประสิทธิภาพสูงในงานขุดเหมืองหรือการขนส่งวัสดุในปริมาณมาก ราคานี้ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า สรุปได้ว่า สองพันยี่สิบห้า Caterpillar เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด Dumper เป็นเครื่องจักรที่มีขนาดและประสิทธิภาพที่น่าทึ่ง ภายนอกที่แข็งแกร่งภายในที่สะดวกสบายและประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมทำให้มันเป็นเครื่องมือที่ไม่เหมือนใคร สำหรับผู้ที่มองหายานพาหนะที่มีความสามารถในการขนส่งในระดับมหึมา เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจจริงๆ ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกเพื่อไม่พลาดรีวิวดีๆจากเราในครั้งถัดไป ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุก